ท่านขุนโชว์ด้วย
ผู้ชายบ้านนี้นะยังเดินออกไม่พ้นบ้านเลยเหมือนกินยื่นให้เมียแล้ว
อ่า อ่าเรียบร้อยครับเอาท่านขุนเปิดดูดิเปิดดูก่อนเปิดดูอยากดูนี่เห็น ดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวคนขุนดูดิโอ้โหเดี๋ยวข้างในอะไรสิบบาทเดี๋ยวคนขุนเดี๋ยวเปิดดิเปิดดู เออให้ดูหน่อยเร็ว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 เดี๋ยวโชว์หน่อยเร็ว
แหวนบ่
แกะเด้อนี่นี่เมียให้เมียให้เมียก่อนให้เมียก่อนแกให้เมียให้เมียเปิดให้เมียเปิดโอ้ ให้เมียให้เมียให้เมียใส่ใส่สิใส่ให้เมียของของให้เมียของให้เมียเออเองนี่ โอ้ ของให้เมียด้วยโอ้ไม่น่ารักนะเอ้ยของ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 เอ้ยถอดเออของให้เมียก่อนเอ้ยแกเนี่ยเจริญแกเชื่อ
ถอดเออ
เออเห็นไหมว่าสุดยอดจริงๆแย่งซีนเข้าไปหมดเลยแกเนี่ย
เอามือสั่น
<laughs> นี่เนี่ยรักเมียแท้เออนี่มันน่ารักจริงๆเลยคู่นี้นะเออเห็นไหม เออเออให้ดีให้ดีให้ดีโอ้โหขุนกู
ฟังทำไอ้ไม่หมายถึงว่า
อันนี้มันกันเนี่ยนี่
เออ เออให้ดีให้ดีให้ดีให้เข้าให้เข้าเออเมียกูยิ้มแก้มปีเลยเว้ยงานนี้มาหามอง สุดยอดจริงๆเออ
ไม่บอกว่าไม่เอาให้ผัวมา
เออ
กัดฟันจะจะร่วง เออใช่บอกว่ามันคนละเกี่ยวมึงไอ้นี่ยิ้มจน
<laughs>
มาเข้ามาก่อนพูดดี
เออโอเคนะโอ้น่ารักจริงๆโอเค เยี่ยมเลยคุณเอ้ยเอง เองรักเมียเออหอมหอมดิหอมดิเฮ้ยเมียหอมเมียเมียต้องหอมเฮ้ยเมียให้เมียหอมเมียต้องหอมนี่อันนี้เนี่ยพี่พี่เก็บบันทึกไว้ก่อนพี่เก็บบันทึกไว้ก่อนเออเร็วเมียหอมก่อนเมียหอมก่อนเมียหอมเร็วเร็วเร็วเฮ้ยไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นพี่เห็นคนเดียวเฮ้ยไม่มีใครเห็นเร็ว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  โอเค
แล้ว